เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยแล้วคานเหมือนม้าไง ดูเลยพยายามเหมือนม้าม้าเอียงได้
แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ
เอ้ยดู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 
แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ
ขี่ม้าเลยขี่ม้า โอ้ยขี่ม้าเร็ว ขี่ม้าขี่ม้า
ไปยังไงไปยังไง หือ ใครมาใครมาใครมา
โอ้ย
ใครมาใครมา ไหนไปนะแม่ไปไม่ได้แม่ไปแล้วนะ
โอ้ยอ่าตบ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  เฮ้ย การแมงมุม อ้าวมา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 เร็ว
เป็น Spider Man เหรอลูก
โอ้ยดูมันขี่
แล้วโหลถ่ายมุมกางเกงหลุดตูดต่างหาก
ดูดูมันขี่เหมือนม้ามันมีเองกัน
เอาไปหาปู่ไปหาปู่แล้วไปหาปู่
โอ้ ย เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
ไปหาปู่แล้ว
โอ้แล้วมาดูม้าเลยม้ามาแล้วม้ามาแล้วม้ามาแล้วโอ้โห
โอ้ ไปหาปู่บ้างไป ไหนปู่อยู่ไหนไป เออ
เออมาแล้วมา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  โอ้ยมาแล้วมาแล้วแขกก็มา แขกก็มาแล้วโอ้ย
เออพี่ม้าพี่ม้า
มาถึงนี่แล้ว โอ้
ไปไปพี่ม้า
โหเดี๋ยวนี้ฟิตเลยนะ
โอ
โอ้ย้
ฟิตมากเออดีลูกเหงื่อออกนะจะได้หายหวัด โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ย โอ้ มา อ่าโอ้มาเลยมาอ่า
เอาดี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 ไม่เป็นไรครับ
โอ
อืม้ไปไปไป
โอ้ อ่าครับครับครับเออเก่ง เก่งอ่าเก่งเลย
อ่ะยังไง
เก่งเลยเอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน่อย
ไม่เล่นพัดลม
ไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวไปหามา เออเลี้ยวหามา เออ
เฮ้ย
เออนั่นแหละเก่งนะ
อ่ะไปเลิกไป
โอ้
อุ้ยล้มล้มลุกลุกไม่เป็นไรลูกอ่า ไปเลยไปเลย
เอาแล้วโอ้ย
เอาเอา
เอ้ย เฮ้ย นะเราไม่คานตรงๆไม่คานเอียง
อะไรอะลูก อะไรอะเอามาเกาะแม่แล้วเหรอโอ้มาเกาะแม่แล้วเหรอ อะไรอะครับหมดแรงแล้วเหรอลูกเออโอเค